ครับ อ่า นี่คือกิจกรรมนะครับ อ่า หล่อเสาเทคานนะครับ สร้างอาคารประดิษฐานองค์รูปหล่อรูปเหมือนหล่อ อ่า หลวงพ่อคูณปริสุทโธองค์ใหญ่วัดบ้านไร่นะครับ อ่า วันนี้นะครับ อ่า อ่า ทางคณะสงฆ์นะครับนำโดย อ่า ท่านพระครูโกวิทกิตติสารนะครับ เจ้าคณะอำเภอเฉลิมพระเกียรตินะครับ ท่านได้ อ่า อ่า นำพุทธศาสนิกชน แล้วก็ลูกศิษย์ลูกหาหลวงพ่อคูณนะฮะมาร่วม อ่า กันทำกิจกรรมนะครับ หล่อเสาเทคาน สร้างอาคารประดิษฐานองค์รูปหล่อรูปเหมือนหลวงพ่อคูณองค์ใหญ่วัดบ้านไร่นะครับ อ่า ซึ่ง อ่า คณะ ทั้งหมดน่าจะประมาณร้อยกว่าคนนะฮะในในการทำกิจกรรมในครั้งนี้นะครับ ต้องกราบขอบพระคุณ อ่า หลวงพ่อพระครู อ่า ท่านเป็นอย่างสูงนะครับ แล้วก็ อ่า วันนี้นะครับก็ อ่า มีโรง
กัมมังปะทางขินังปะทางขินังมโนกัมมังปะเนติ ปะทางขินาปะทางขินานิก กดังสุปปาตังโท สิตังสุขโนสุมโหโตจลุย ธรรมจาเรสุปทางขินังกายกัมมังวาจากัมมัง เตนังกนาขินาปนาขินานิกาตวานรบันตเต อาทากิเนชยันโตโพธิยา
ทานนะครับหลายๆโรงนะครับ โดยเฉพาะ โรงงานลูกชิ้นนะครับ ห้าศูนย์ห้า ของเจ๊หมวยนะครับ ที่อยู่ที่อำเภอสูงเนินนะครับท่านได้มอบเส้นก๋วยเตี๋ยวนะครับ แล้วก็ลูกชิ้นนะครับเครื่องปรุงพร้อม ทำก๋วยเตี๋ยวมาถวายเพลให้กับพระสงฆ์นะครับ แล้วก็เลี้ยงโรงทานให้กับคณะ สายบุญทุกท่านนะครับ ก็ต้องกราบขอบพระคุณ เจ้าหน้าที่ในการทำงานนะครับโดยเฉพาะ ท่าน พระสมุห์อาทิตย์อนาลโยนะครับผู้ช่วยเจ้าวาดวัดบ้านไร่นะฮะท่านเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงให้กับโครงการของเรานะครับ ต้องต้องกราบ อนุโมทนา บุญกับท่านนะครับ ก็กราบขอบพระคุณท่าน แล้วก็ทีมงานทุกท่านด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ